สวัสดีค่ะ เทศบาลตำบลสวนขัน ดิฉันนางสาวสาวิตรี โพธิ์ทอง เจ้าหน้าที่สนับสนุนงานสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรและธรรมชาติค่ะ ในปีงบประมาณ 2566 เทศบาลตำบลสวนขัน มีความประสงค์ที่จะต้องการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิล เพื่อต้องการที่ให้เจ้าหน้าที่ทางเทศบาล ผู้นำในชุมชน และประชาชน รู้จักการคัดแยกขยะและรู้คุณค่าของขยะรีไซเคิลค่ะ สืบเนื่องจากเทศบาลตำบลสวนขัน มีปริมาณขยะที่นำไปทิ้งต่อเดือนเป็นจำนวนมาก และมีขยะข้างทางที่ประชาชนได้ทิ้งเอาไว้ เทศบาลจึงเล็งเห็นปัญหานี้ และได้จัดตั้งโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลขึ้นค่ะ เพื่อให้ประชาชนได้รับผลประโยชน์จากการคัดแยกขยะ และรู้คุณค่าของขยะที่สามารถสร้างเป็นรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลตำบลสวนขันได้ค่ะ ในปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 150 คน ซึ่งได้บรรลุเป้าหมายที่เกินไว้ที่ตั้งไว้ค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยได้มีการขยาย เปลี่ยนจากโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลกลายเป็นกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลในปี 2567 เพราะว่ามีประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ขยะที่เกิดขึ้นภายในเทศบาลตำบลสวนขัน เนื่องจากประชาชนขาดความรู้ในการคัดแยกขยะ ว่าขยะประเภทไหนสามารถนำไปรีไซเคิลได้ หรือไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ จึงทำให้เกิดขยะปริมาณจำนวนมาก และเกิดปัญหามลพิษต่างๆ ที่ตามมา ขยะรีไซเคิล มีการจัดตั้งคณะกรรมการ มีการประชุมคณะกรรมการ ออกคู่มือการปฏิบัติงาน ระเบียบข้อบังคับ และแต่งตั้งคณะทำกิจกรรม ทั้งจัดทำคู่มือปฏิบัติงานตามโครงสร้างในระเบียบข้อบังคับ เมื่อการจัดตั้งคณะกรรมการ ระเบียบข้อบังคับ และคู่มือการปฏิบัติงานของธนาคารขยะรีไซเคิลเสร็จสิ้น ก็จะมีการประสานงานผู้รับซื้อขยะรีไซเคิลในการสำรวจราคาสินค้าแต่ละชนิดและเปรียบเทียบราคา เพื่อเลือกร้านค้าที่มีราคาที่ดีที่สุด ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการรับสมัครสมาชิก เทศบาลตำบลสวนขันจะมีการประชาสัมพันธ์โดยการลงพื้นที่หมู่บ้าน ประกาศประชาสัมพันธ์ผ่านรถแห่ และเปิดรับสมัครสมาชิก ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการจัดกิจกรรมรับซื้อขยะรีไซเคิล มีการจัดพิธีเปิดโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล ให้ความรู้ในการคัดแยกขยะ และการรับฝากขยะ
สวัสดีค่ะ จากเทศบาลตำบลสวนขันนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมวันวาเลนไทน์นะคะ เป็นการมอบของขวัญให้แก่สมาชิกธนาคารรีไซเคิลนะคะ ประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ ก็ สมาชิกที่มี จำนวนเงินในการฝากตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป วันนี้เราก็จะมีการมอบทั้งหมด 3 รางวัลนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะมอบให้กับท่านนะคะ เพื่อมอบความสุขให้กับสมาชิกทุกคนนะคะจากนี้เดี๋ยวหัวหน้านะคะ ในฐานะหัวหน้าสำนักปลัดขอมอบให้กับความสุขนี้ให้กับท่านนะคะ เอาเป็น ชิ้นแรกที่เราจะมอบก็ตั้งแต่ 100 บาทถึง200 บาท 200 บาทขึ้นไปนะคะหัวหน้าจับนะคะ แล้วก็จะเป็นสมาชิกท่านใด เดี๋ยวจะให้น้องสายได้ อ่าน นะคะ อ่านรางวัล100 บาท200 บาทเป็น
คุณประสงค์วิทยาธนากรค่ะ
ค่ะจากนี้ค่ะลำดับที่2นะคะ เดี๋ยววันน่าจะ จับ ลำดับถัดไปก็คือในส่วนของกิจกรรมที่มียอดเงินจำนวน
200 บาท
โอเค เป็นใครเอ่ย นะคะ นะคะมอบของขวัญกับท่านอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเป็น
กลุ่มหารใจค่ะ
คุณหารใจ
กลุ่มหารใจ
กลุ่มหารใจก็เป็นกลุ่มเรามีบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่เราจะมอบวันนี้ก็สุดท้ายนะก็กลุ่มสุดท้าย 500 บาทขึ้นไปจะมอบให้กับท่าน นะคะ เขาคือใครเอ่ย
นายธนกิจปากนิดค่ะ
โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่เรามอบให้กับท่านอาจจะไม่เยอะนะคะแต่เป็นสิ่งที่มอบให้ในวันวาเลนไทน์นะคะ Valentine Day เพื่อคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ